ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง เห็นเด็กกระโปรงคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าฮัก แต่อายฮู้บ่ ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่าฮัก แต่แรงอกหักบ่มี หน้าตาบ่สวยโรยด้วยความท้อ ปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหลี บ่ย้านบ่ฮัก แต่ย้านบ่ทนน้องจนนะพี่ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้ หัวใจ ต้องสู้ ต้องทำให้รู้ ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน จึงอยากได้คนจริงใจ แม่ค้าเหนื่อยนะวิ่ง
เสียงหวานไหมคะแม่ค้า
หายใจหนูยังไม่ออก
เจ๊พินปากปลาร้านะคะ เสียงหวานนะคะ
ร้องเพลง
บริการถึงที่ค่ะ ส่งอาหารถึงที่นะคะ
เพลงแนวอีสานบ้านหนู
ใครสนใจสั่งได้นะคะ
คอยทางที่นางรอง พี่ยาย่าฟังออกมาเนี่ย
โอเค
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความมนมอง ครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลเอ้ยบ่ใหญ่ดี ถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้ง เคยค้างนางรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรอง เหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รักข้าวขาหมู คงสู้หมูยอมบ่ได้ ถูกสาวสกลยื้อใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำ เอาพอแล้ว
โอ้ สุดยอดมากๆ เลยค่ะ
FC Tukta สาวสุพรรณ channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องให้ FC มาเหมาก๋วยเตี๋ยว เหมาลาบก้อยต้ม แล้วเจ๊พิมพ์ก็จะขายแล้วก็จะร้องทั้งวันเลยค่ะ
บอกเลยนะ บอก
มีการบริการถึงที่ ร้องเพลงแถมให้ฟังด้วยนะคะ
ลาบก้อยต้มนะ ให้ยูทูบเบอร์แล้วแม่พิมพ์ เจ๊พิมพ์ก็จะมาร้องแล้วก็มาทำกับข้าวอยู่ตรงนี้เลย
แล้วก็ร้องไปด้วย
ร้องไปด้วย
เบอร์อะไรที่เขาติดต่อได้ เบอร์อะไรคะ
0968936743 นะคะ
อีกรอบนึง
0968936743 ค่ะ
ID ไลน์อะไรนะครับ
ก็เบอร์นี้ค่ะ เบอร์เดียว
โอเคค่ะ
พร้อมเพย์ทั้งหมด เบอร์เดียวนะคะ
ใครสนใจสั่งอาหาร
ตำส้มอร่อยค่ะ ส้มตำอร่อย ต้มเนื้ออร่อย
ได้นะคะ ส้มตำ
อร่อยหมดร้านเนี้ยราคาไม่แพง
แซ่บๆ ค่ะ อร่อย ราคาถูก
ในไลน์คุณต้องเปลี่ยนชื่อ
เสียงดีด้วยนะคะ
ใช่ คุณต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวกกอก เขาจะรู้ บางทีเขาไม่รู้ว่าใครเนาะ
เออ ไปเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวกกอก
ชื่อในไลน์
ก๋วยเตี๋ยวกกอก แหม รูปโปรไฟล์อย่างสวยแล้วก็ว่า
แค่นี้ก่อนนะคะ FC Tukta สาวสุพรรณ channel
ตอนนั้นสวยไง
สวยจริงๆ
สุพรรณ channel นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าไปดูตัว